สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยรัฐบาลนะครับ16 พฤษภาคม 5 สูตรด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมาวันที่2 พฤษภาคมผลออก388ล่าง06สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมีเด่นล่างเข้าเลข เด่นบนล่างเข้าเลข3กับเลข8 2ตัวล่างเข้าชุดเด่นนะครับ06ตัวนี้นะครับเลขเด่นงวดก่อน เด่นล่างนะครับเข้าเลข6มาหลักหน่วยล่าง เด่นบนล่างเข้าเลข8เลข8มาด้วยกัน2หลักนะครับ10บนกับหน่วยบน หลักก็เข้าเลข3อีก1ตัวนะครับเลข3มาหลัก ร้อยนะครับ2ตัวล่างเป็นชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้06เข้าตรงๆนะครับ ชุดเด่นตัวเลขสีเหลือง ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ตัวเลขสถิติ วันที่ 16 พฤษภาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @ZD995 เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนนะครับใช้สูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาด้วยกัน13งวดจากสถิติย้อนหลัง เด่นบนได้เลข2เลข6เลข0เด่นล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว3งวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป เด่นล่าง เลข2เลข3เลข5เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้ว4งวดติด ก่อนหน้านั้นอีก34งวดนะครับรวมเป็น38งวดล่าสุดก็เข้ามาด้วยกัน3หลักนะครับ มีเลข3 1หลักแล้วก็เลข8อีก2หลัก มาดูวิธีการคิดนะครับสูตรนี้ก็ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง วันที่2ที่ผ่านมาบนออก388ล่าง06 3บวก3บวก0บวก0บวก รวมก็ได้12นะครับก็ใช้เลข2ไปบวกเลขคงที่2บวก3คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก4คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0เด่นบนล่างก็จะได้5 6 0 สรุปนะครับเลขเด็ด เด่นบน260เด่นล่าง235เด่นบนล่าง560ใช้เลข6นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนเลข2จัดชุดวัดใจ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามา1งวดนะครับที่ผ่านมา ก็เป็น2ตัวล่างนะครับที่เข้ามาจากสูตรนี้ มาดูกันนะครับได้เลขอะไรกันบ้าง หลักร้อยบวก10ล่าง3บวก0โยงได้3นะครับนำ3ไปบวกเลขคงที่3บวก0คงที่ได้3 3บวก3คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2 3 6 8 9 1 2นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขหลัก ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจ2ตัวบนนะครับ1 6 2 6 3 6 6 8 6 9 0 2แล้วก็0 6การเบิ้ล2 2 6 6 0 0ต่อไป2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ1 2 2 3 2 6 2 8 2 9 2 5แล้วก็35กันเบิ้ล2 2 3 3 5 5ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ2ตัวบนกับ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน3งวดจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวก10ล่างบวก0บวก3บวก4บวก1 3 6 0 1 2มา5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่ลงเบิ้ลไม่ลงหาง ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ0 1 2 0 1 3 0 1 0 2 3 0 2 6 0 3 6 1 2 3 1 2 6 1 3 6แล้วก็2 3 6 10ชุดด้วยกันนะครับสำหรับ3ตัวโต ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับแนวทางของรัฐบาลนะครับ16พฤษภาคม สูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันอีกทีนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน มีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆก็เน้นไปที่หวยลาวนะครับกับหวยฮานอยหวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกตินะครับตัวเดียวกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ